Video Capture Button ปุ่ม
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะเอ๊ยสวัสด
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานป้ายกำกับใช้งานีได้ใช้ปัดขึ้นและไปทางขวาเพื่อดู
ท่านผู้ชมนะคะ แล้วนี่ก็คือ
โตเม่ฟรีดอมกรุ๊ปอัปโหลดเพลงพิเศษใหม่เพื่อให้คุณรับฟัง หวังว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับ
อื้อฮือ
การอธิบายและอ่านออกเสียงปิดอยู่
สงสัยต้องปิด สงสัยต้องปิดการอธิบาย <laughs> นะคะ ก็วันนี้ดิฉันจะมาทักทายคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามชมช่อง YouTube นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากเห็นหน้านะคะ ก็ได้เห็นแล้วนะคะ เพราะว่าเราถ่ายจากวิดีโอนะคะ ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้อัดเสียง แล้วแปลงเป็นวิดีโอเหมือนแต่ก่อนมานะคะ ก็ทุกคนหนีหายกันหมดเลย <laughs> นะคะ ก็วันนี้นะคะก็คืออาจจะหน้าตาไม่สวย <laughs> หน้าตาไม่สวยนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะคะ ก็อย่างที่บอกคืออยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะ ก็วันนี้คุณผู้ชมที่ติดตามฟังนิยายบ้าง นิยายเสียงนะคะ แล้วก็ฟังเพลงที่ดิฉันร้อง แล้วก็เพื่อนๆร้องนะคะ คือต้องบอกว่าเราทำหลายคลิปนะคะ เราทำหลายคลิปหลายหลายแบบ พยายามที่จะสรรหาคลิปต่างๆ ที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ไม่แน่ใจว่าทาง YouTube ดิฉันอาจจะทำอะไรไม่เก่งนะคะ แต่ก็จะพยายามที่จะทำนะคะ พยายามที่จะมอบความสุขความบันเทิงให้แก่ท่านผู้ชม และก็ท่านผู้ฟังที่ติดตามฟังนิยายเสียงด้วยนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าดิฉันไม่ใช่คนปกตินะคะ ดิฉันไม่ใช่คนปกติ ดิฉันเป็นคนตาบอดนะคะ เป็นคนมองไม่เห็นนะคะ ตาบอดตั้งแต่กำเนิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การอ่านนิยายเนี่ยอาจจะอ่านกระกุกกระกักบ้างนะคะ เพราะว่าเราเขียนอักษรเบรลค่ะ เราไม่ได้เขียนเป็นภาษาปกตินะคะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าการเขียนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะถ้าภาพไม่ชัดหรือว่าไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเราใช้กล้องหน้านะคะในตอนนี้ดิฉันก็มาพาคุณผู้ชมมาบ้านเข้ามาในบ้านนะคะ มาดูการทำงานของดิฉันเนาะนะคะ แล้วนี่ นะคะ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ในการเขียนนะคะ อันนี้คือไอ้เจ้ากลมๆเนี่ยนะคะ ไอ้เจ้ากลมๆที่คุณเห็นอยู่ อันนี้เป็นที่เขียนนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าสกายลักนั่นเองนะคะ ส่วนอันยาวๆ อันยาวๆ น่าจะเป็นสีเขียวใช่ไหมนะคะ สีประมาณนี้นะคะ อุ้ยนะคะ เดี๋ยวดูหน้าจอขออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ นี่ละค่ะ อันนี้จะเป็นที่เขียน อุ้ยนะ อันนี้จะเป็นที่เขียนนะคะ ส่วนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษนะคะ ก็จะเป็นกระดาษนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการอ่าน เดี๋ยวฉันเอามาหนึ่งแผ่น เอามาหนึ่งคู่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ วิธีการอ่านนะคะ วิธีการอ่าน เอาดินสอหายไปไหน วิธีการอ่านนะคะก็คือ สมมุติว่าจุดมันเนี่ยนะคะ จุดของเขาเนี่ยจะเป็นนี่นะคะ จะเป็นประมาณนี้ เวลาอ่านเนี่ยเราใช้มือทั้งสอง ใช้มือทั้งสองข้างนะคะ ใช้นิ้วชี้อะค่ะ คลำตัวอักษรในแต่ละตัวนะคะ คลำตัวอักษรในแต่ละตัวนะคะ นะคะ เพราะว่านะคะ ถ้าเราคลำตัวอักษรในแต่ละตัวแล้วเราก็คลำคลำไปเรื่อยๆนะคะ พอสุดเราก็เลื่อนใช้นิ้วกระเถิบขึ้นมาแล้วเลื่อนเลื่อนเลื่อนอ่านไปจนกว่ามันจะหมด นี่นะคะ ส่วนวิธีการเขียน วิธีการเขียนนะคะก็คือ วิธีการเขียนนะคะก็คือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะ วิธีการเขียนนะคะก็คือ ขออนุญาตเนาะ วิธีการเขียนนะคะก็คือเอากระดาษมาหนึ่งคู่ เป็นกระดาษ A4 เดี๋ยวฉันขออนุญาตพิมพ์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ก่อน ถ้าไม่เห็นหรือภาพไม่ชัดขออภัยด้วยละกันนะคะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์แค่นี้นะคะ วิธีการเขียน มันพอจะลื่นอะวิธีการเขียนนะคะก็คือนี่นะคะ เอาเจ้ากระดาษ มีกระดาษสองแผ่นใช่ไหมนะคะ มีกระดาษสองแผ่น กระดาษเป็นกระดาษ A4 นะ กระดาษ A4 จะเป็นสองแผ่นประกบนะคะ จากนั้นนะคะก็ เอาเจ้าตัวเนี้ยนะคะที่เป็น สเลส เนี่ยนะคะ วางแล้วก็จับนะคะ นี่นะคะแล้วก็เอากระดาษวางบนนี้นะคะวางแบบนี้นะคะ พอวางเสร็จนะคะก็ วางเสร็จแล้วก็กดลงไปนะคะมันก็จะมีเสียงแบบนี้ นี่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ฟังนิยายของดิฉันที่ผ่านๆมานะคะดิฉันไม่ได้เขียนเป็นตาดีเพราะดิฉันเขียนตาดีไม่ได้ดิฉันใช้อักษรเร็ว เขียนแล้วอ่าน อ่านแล้วก็บันทึกเสียงไป พอบันทึกเสียงเสร็จดิฉันก็จะ นำไปตัดต่อหรือว่านำไป ทำคลิปอย่างที่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้เห็นรายการทุกรายการนะคะที่คุณผู้ฟังได้ฟังนั้นนะคะ รายการทุกรายการที่คุณผู้ฟังได้ฟังนะคะ อาจจะไม่เห็นภาพนะคะเพราะว่า เรา ก็อย่างที่บอกว่าเป็นวิดีโอเสียงนั่นเองอันนี้ วันนี้นะคะดิฉันก็เลยอยากจะ อธิบายและแจ้งให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทราบนะคะว่าการเขียนของดิฉันเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเวลาอ่านเนี่ยอ่านแบบไหนนะคะ ถ้าเราจะเขียนย่อหน้า นี่นะจะดูนะคะ นี่นะคะนี่คือตัวอย่างนะคะพอเขียนเสร็จทำยังไงล่ะเขียนเสร็จก็เปิดนี่นะคะปึ๊บนะคะแล้วก็ หงายกระดาษขึ้น ปั๊บนะคะนี่นะคะหงายกระดาษอีกด้านหนึ่งแล้วก็คลำสำหรับใครที่เคยเรียนอักษรเบรลนะคะใครที่เคยเรียนอักษรเบรลก็จะรู้นะคะว่าเป็นอย่างไร นะคะส่วนใครที่ยังไม่เคยเรียนหรือยังไม่เคยศึกษาก็ลองถามคนที่เขาเป็นถามคนที่เขาทำได้นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวดิฉันจะ รีวิวให้ดูนะคะว่าการเขียนเริ่มจากอะไรนะคะ ค่ะ โอเคก็คือ อันนี้คือบรรยากาศ อันนี้คือบรรยากาศภายในบ้านนะคะ นี่คือในบ้านนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ กระจกตู้เตอร์นะคะ นี่นะคะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเดินดิฉันก็จะเดินมาเรื่อยๆ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ส่วนที่ดิฉันนั่งเขียน ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสืออักษรเบรลนะคะ เป็นหนังสืออักษรเบรลนะคะขออภัยด้วยถ้าหากว่าภาพไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันมืดนะคะ และนี่ก็คือนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสืออักษรเบรลนะคะ หนังสืออักษรเบรลที่ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะค่ะ เอาเป็นว่าดิฉันให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆ ให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้ดูอย่างละเอียดนะคะ ก็ต้องให้ดิฉัน <laughs> เดี๋ยวรอให้ดิฉันมีโอกาสก่อนนะคะ แล้วนี่ก็คือภายในบ้านของดิฉันนะคะถามว่าให้ดูทำไมเนี่ยนะคะ อยากให้คุณผู้ชมดู แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าดิฉันทำงานยังไงนะคะ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมาก มือถือเครื่องเดียวนะคะ <laughs> ถ้าใครใจดีอยากจะบริจาคพวกคอดแคสหรือว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าอะไรก็บริจาคได้ ตอนนี้ดิฉันก็กลับมานั่งที่เดิมนะคะ ที่นั่งประจำนะคะ ก็คือเปลนั่นเองนะนอนเปลนะคะมีความสุขเหลือเกินนะ <laughs> มีความสุขอะไรเล่านะคะไม่เห็นสบายตรงไหนเลยนะคะ โอเค ดิฉันให้คุณผู้ชมดูแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันสำหรับตอนนี้ สวัสดีจ้า
การอธิบายและอ่านออกชัตเตอร์ ปุ่ม